เยี่ยมจับให้แม่บ่ทันได้
ลาวพัฒนามื้อนี้เน้นตัวใดครับ
เน้น50 59 83 93
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกะเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ เซียนรุ่นเนาะค่ะ
มีความเสี่ยงคือกันนั่นละเพราะว่าหน่อยกูเนาะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางของเซียนรุ่นนะคะ เมื่อนี้เนาะค่ะวันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 เนาะค่ะวันจันทร์ที่ผ่านมาเข้า ตรงตรง 48 นะคะ ส่วนมากตัวเลขแนวทางของเซียนรุ่นคันเข่าจะเข้าตัวตรงเนาะค่ะโดนๆจังค่อยจะเข้าตัวกลับนะคะ FC ท่านใดที่ ตามแนวทางเซียนรุ่นก็จะรู้เนาะค่ะ
ตัวครับ
พี่จอยสวัสดีค่ะพี่จอย
นะครับ
ภาพสัญญาณชัดบ่เนาะค่ะ เช็คผลการรับชมให้แอดหน่อยนะคะ ภาพสัญญาณชัดบ่ค่ะพี่จอย
นี่แต่ว่าเหมือนนั่นแหละ
ชัดนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ พี่จอยที่แจ้งผลการรับชมนะคะ ตำลาวด่วนๆนะคะ ของเซียนรุ่นเนาะค่ะ
ใจอยู่แล้วนะมันเข้า
เซียนรุ่นเพิ่งก็ ติดงานนะคะเพิ่งก็สิไปธุระอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะแอด ก็จะ
มาข้าเจ้าอยู่แล้ว
ฝ้าวไปตามให้ FC เนาะค่ะ
ที่แล้วว่า
พนมมือ
เอาอย่าง
คืออะไร
4,000
คือบ้านเฮานี่
ที่ว่าบ่เนาะนี่นกมือเนาะ
ขอบคุณครับ มันคือกดบ่อยู่
มาแล้วมาแล้วนะคะเซียนรุ่นสวัสดีค่ะ
ครับ
เอามาซาดีกว่าบ่มาเนาะค่ะ อ่ะจุ๊บ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ ตามต่อแนวทาง เซียนรุ่น
หนูมานี่เร็ว
วันจันทร์สายทำไมบ่
เฮ้ยเท่าเดียวนี้แล้ว
โอ้เท่าเดียวนี้
เท่าเดียวนี้ปิดไว้ซื่อๆด้วยนี่
บ่
บ่ปิดนี่
ต้องปิดบ่ปิดบ่ได้แมันบ่
ถ่ายทอดสดเพิ่นเด้อ
โอ้ถ่ายทอดสดหลังจากถ่ายทอดสดแล้วค่อยสิเปิดเนาะ
เปิดล่างเลือบๆปุ่นเนี่ยบัดนี้
โอ้ยโอ้ FC ผู้ใดที่
เป็นอะไร
สิเอาตัวเลขเนาะให้เบิ่งในไลฟ์สดเนาะเซียนเนาะ
บอกเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเบิ่งอยู่นั่นแหล้วแต่ว่าเพิ่นก็โทรมาตามคือเก่าหั่นล่ะ
บ่เพิ่นบ่มั่นใจ
จักแล้ว
อยากฟังเสียง
อันเบิ่งในไลฟ์สดกับเสียงเซียนรุ่นนี่ค่ะ แล้วก็นั่งอยู่
ก็โทรมาอีกคือเก่า
เอาบ่เป็นหยังคันมีเวลาก็รับ
มีเวลาก็สิรับให้คือเก่าหั่นล่ะ
คันบ่มีก็บ่ได้รับนะ
แม่น
แต่ว่าก็ ยามมื้อแลงปิดบ่ก็โทรศัพท์ได้ปิดบ่
บ่ปิดละ
อย่าเฟิ่มยกหลายให้ถามแหน่
เอ้ย
ให้เว้านำแหน่
เฝ้ายกเฝ้าแล้วบ่ เสี้ยนใจฮ้อน มื้อนี้เฝ้าน้ำงานสีดำซั่น
เว้า เออแป๊บเดียวบ่โดนดอก จัก10 นาทีนี่ได้3 นาทีดอก
อืม
เพราะว่าคัน FC เพิ่นเห็นตัวเลขเพิ่นสิไปนี่จากแหม
เพิ่นได้แล้วมันก็ไปเลยนะเนาะเพิ่นบ่ได้เอาคนเด้
จ้า <laughs> เอาตอนนี้เซียนรุ่นกำลังดัง
เป็นเล่นผมเล่นนั่นเด็กอันนี้ซั่นนี่
เห็นรูปเซียนรุ่นนี่รู้สึกว่าจะ ได้กด ไลค์กดแชร์หลาย
เป็นรุ่นตะกี้เพิ่นบ่ให้ทายซื่อๆ
เรา
เพิ่นให้ทายแล้ว
เราซุ่มบ่
อืม เพิ่นให้ทายแล้วดังมาแต่โดนแล้ว
อ๋อ
เช่นสุ่มแล้วก็สีเช่นสุ่ม เชียงสุ่มเชียงกลม
เดี๋ยวนี้เริ่ม
โง่มันจะแน่แล้ว
เงยแน่แล้วบ่ น่ารักจนได้เมียบทายน้ำเนาะ
ได้ตัวบ่เรียนหนี
โอ้มื้อนี้เซียนราศีขึ้นขนาดนี้มื้อนี้
เริ่มอองตองแล้วบ่
อองตองขนาดนี้มื้อนี้
อ๋อ
ว่าแม่นเล่าสิแตกสามตัว
ดอกเทียน
แตกแท้ละมื้อนี้
ซะบ่
<coughs> ดอกเทียนพอใส่ได้แล้ว
ลาวสำหรับแนวทางลาวของเซียนรุ่นกะ
คุณน่ะพระเอกของช่องม่วนมาก
เฮ็ดให้แล้วเนาะ
แม่น
ก็คือจะมีชุดเต็มแล้วก็ชุดงบน้อยเนาะ
พอลุงมาแล้วเราจะมาสอนให้ฟัง
แม่น
จ้ะ
เฮ็ดให้สามชุด
ค่ะแต่
แล้วก็เม็ดเดียวพร้อม
ค่ะส่วนมาก ชุดงบหน่อยที่เซียนรุ่นตัดให้เนาะค่ะ ก็จะ
แต่ว่าเขา
ก็ตัดให้แค่4คู่
บ้าน
แม่น
เนาะค่ะเนาะ
บ้านนี้
แต่ก็ ชุดเต็มถ้าใครที่ชอบชุดเต็มเนาะค่ะอยากได้ชุดเต็ม ก็สามารถเอาชุดเต็มก็ได้
อ่า ชุดเต็มแล้วบ่มีความเสี่ยงหลายเล่นชุดเต็มไปเลย
อืม มันจะ
แน่นอนกว่า
แน่นอนกว่าชุดอะไร
แม่น มักตัดมันก็ตัด
ฝันคือว่าได้
บางเที่ยก็ตัดถือตัว
ว่า
แม่น
ออก
ย่าง
ตัดติดตัวออกมาให้
แต่ว่าตามสถิติมาส่วนมากก็เป็นตัวเด่นตัวเน้นให้
ก็ตามที่นั่นก็มาเข้าให้อยู่
ทางเข้าบ้านคนก็เป็นเลขต้นตัว
ชุดเต็มของไอ้เซียนนี่จะมีทั้งหมดจักโตจ้ะ
มี10คู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้มี10
มี10คู่
อ๋อแต่ละมื้อนี่มันสิบ่ตรงกันแม่นบ่สิบ่เท่ากัน
บ่ ว่า
แต่ว่าคันมาตรฐานมันสิ12คู่
มันก็ได้น้อย แม่น
เพราะว่าเคย
กันมื้อใดสูตรมันก็จะมี10 13
แม่น 13 12 10 8 9จังซี้แหละอันเดียว
อ๋อ ก็แล้วแต่แต่ละมื้อเนาะ
แล้วแต่ละมื้อแล้วแต่เลขตัวเลขมันสิมา
ค่ะ แต่ว่าเซียนก็สิเน้นให้อยู่6คู่
แม่น
แต่ละมื้อ
แม่น
แล้วก็สิมีชุดงบน้อยให้อีก
กัดงบหน่อยแล้วมาให้อีกแล้วก็มาเฮ็ดเดียวมาให้อีก
มีเม็ดเดียวให้อีก
แม่น
แต่เม็ดเดียวกับบางเทื่อมันก็เข้าตัวเม็ดเดียว
แม่น บางเที่ยก็เขาบางเที่ยก็บ่เขามีความเสี่ยงหลายคือว่าหั่นละ
ค่ะ แต่ว่าคันอยากให้แน่นอนอยากให้มั่นใจ
แน่นอนอยากให้เล่นแนะนำให้เล่นชุดเต็มไปเลย
ค่ะ ก็
ก็คือตัวเน้นก็เน้นเอา
มี
มันก็มีจักตัวแหละซึ่งตัวเน้นๆ
ก็
มันก็มีแค่นี้นึง
อ๋อมันก็บ่หลายโตเนาะค่ะ
แม่น
อ่ะชุดเต็มเซียนรุ่นค่ะชุดเต็ม
ลงเลยบ่
ค่ะ อ่ะนี่ก็เป็นชุดเต็มของเซียนรุ่นเนาะ
เอาได้ลง
มี 82 83 93 94 59 60 50 61 04และ80นะคะ3ตัว059เนาะค่ะ
แล้ว
วิ่งนะคะวิ่ง8กับ9นะ
อันนั้น
เดี๋ยวเอาลงก่อนค่ะเซียนเอาตัวเลขลงก่อนได้จ้ะ
ไอ้เนี่ย
ก็ส่วนมากถ้าผู้ใดเอาเลขวิ่งเนี่ยบ่พลาดบ่หลุด
บ่หลุดดอก
เนาะค่ะ
บ่ใครหลุดดอก
เลขวิ่งนี่บ่หลุด
แม่น
ถ้าผู้ใดมี งบแน่เฮากะ
วิ่งรวดเอา
วิ่งรูดเอา เนาะค่ะถ้าผู้ใดว่างบหน่อยก็รองบหน่อยบัดนี้ชุดงบหน่อยเด้อค่ะ
ได้ละ
ชุดงบน้อย อ่ะต่อไปนะคะชุดงบน้อย
มาอยู่นำกัน
อ่ะ ชุด
แม่นบ่ล่ะแม่นนี่ล่ะเนาะ
งบน้อยนะคะ นี่เนาะค่ะ ชุดงบน้อยของเซียนรุ่นนะคะวันที่26มิถุนายน2567 3ตัวก็ยังเป็นเม็ดเดียวคือเก่า
แม่เดียวคือเก่า
เนาะค่ะชุดงบน้อยมี50 59 83 93นะคะเม็ดเดียว059นะคะเม็ดเดียว059เซียนเมื่อบังอันเบอร์โทรค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เห็นเนาะ อันนี้เด้อ FC แคปหน้าจอ
ได้ซ้ำ อยากได้ซ้ำตัวชุดร่องกันหลังไหม
อ๋อหลังไม่บ่นั่นเห็นบ่ก็ให้เพิ่นก็ต้องได้รับเพิ่นคือเก่า
รับเนี่ย ให้สิเขียนลงนี่เลยให้เพิ่นเลยบ่
เพราะเป็นหยังก็ต้องเขียนในชุดเต็มหมดแล้วจ้ะ
แม่น
อันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นชุดงบน้อยแล้ว
แม่น สามตัว สามตัวชุดร่อง
มีอีกอยู่บ่เอาเขียนใส่อีกกระดาษนึงก็ได้ค่ะ
ห้าเพิ่นนี่
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาใน
ห้าเพิ่นอยากไปซื้อสามตัวชุดร่องนะ
แมน แมนจ้ะ
อยู่ใส่ละสมุดไผ
เขียนอีกแผ่นไหม
ใช่ก่อนเขาสิได้เดิน
มาเอาเล่า
เมื่อนี่เริ่มมีอาการยานคนได้เดิน
ความโลภมาบังตาแล้ว
เรามาบังตา
สมุดอันเล่มนั่นเด้อฮะ
เดี๋ยวพี่ว่างอยู่
เนี่ย
เออนั่นแหละเอามานี่อ่ะ
เดี๋ยวรอ3ตัวชุดเต็มนะคะ
ชุดร่อง
รอ3ตัว
มันสิได้ไปงาน
เพราะว่าสามตัวนี่คันชุดเต็มเซียนรุ่นสิจับให้จักคู่ค่ะ
แล้วแกบ่โดนดอก
สามตัวสี่คู่
อ๋อมีสี่คู่
คู่
อ่ะบอกก็ได้จ้าเซียน
บอกเลยบ่
จ้า อ่ะชุดรองสามตัวนะคะ
460
460
359
359
083
083อ่ะชุดรองจะมีสี่หางเด้อจ้าสำหรับสามตัวนะคะสามตัวมี460
35
359
083
083นะคะ ส่วนเม็ดเดียวก็คือ059เนาะค่ะเอาจดเด้อ FC อันนี้คือชุดเต็ม3ตัวนะคะ3ตัวจะมีทั้งหมด4หางนะคะ เป็นแนวทางของเซียนรุ่นเนาะค่ะ ผู้ใดมักชอบก็นำไปนะคะ พิจารณาเบิงเนาะค่ะขันไผบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านย้ำนะคะ ว่าเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ แล้วก็บ่สนับสนุนการปักลิงเด้อค่ะ FC ผู้ใดเป็นนา ตอนนี้เป็นนา แอดเลยใส่เสียเลี้ยงพร้อมนี่ล่ะเมืองเกิงก็ เหตุปลอม
เกิดความที่
แม่นจ้ะ
จักปลอมไปยัง
แม่นเป็นนาเฮ้าบนนี้นาแต่ว่าเอาเป็น
ยกความที่ปลอมเอาไปยัง
ทำหน้าบนหลังคนเจ้าซุ่มปลอม
เอาเปรียบหมู่
ยังภาษาบางนึงค่าไปไล่ลบไล่บล็อกไล่นี่เทิงไปด่าเจ้าของ
เปรียบงู อันนี้คือลาวพัฒนา เซียนลุน สุด งบหน่อยเด้อพี่น้อง
ชุดงบน้อย
มือนี้นะครับ
ชุดงบน้อยกับชุดเต็ม
ชุดเตรียมอยู่น้ำกันนี่ละนี่ชุดเต็มนะครับ
เอาน้ำบ่
ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกเครื่องนึงเดี๋ยวได้ยาย
ทายเล่าต้องเว้าเล่า
ไปเล่าต้องบอกเล่า ลมพัดแวะแวะแวะ
ยังเด็กน้อยมาจอบ คือว่าเอาใส่แฟ้มแน่จังบ่พัด
ข้างนั้นบ่เห็นซ้ำ
เอาเรื่องมา
คนลางคนก็บ่เบิ่งดอกซ่องนี่เห็นเลขบ่ตรงจักเที่ยว่าซั่น โอ้สิจักสิว่าจังใดวะ
วางไงเลยที่
คนทางอันอีสานใต้ก็ได้โพสต์ภาพนิ่งแล้วผม <laughs> ทางนั้นก็จอบเพื่อนเลย
ของแท้เลยบ่
จับยังจับเอา
เศร้าซาเศร้าเฮ็ดมาซา
จับเอาคลิปมัน
หยุดเท่านี้ล่ะ
ภาพนิ่งวิวบ่มีบ่
ภาพนิ่ง
จำบ่ได้น้ำมูแหม
แต่บ่ได้แต่ว่าอากลากอยู่
ว่าบัดนี้ พากันไปลงภาพนิ่งบัดนี้วิวมันจมมาวิวบ่มีของภาพนิ่งเอาไปกินหมดแล้วเนาะ
เรียนปลอมเอาไปกินเมื่อบ่ท่าน
แม่น
เศร้า
เขา
เศร้าซะเด้อภาพนิ่ง
ท่านบ่ท่านเขา
AI เอ้ย
เรียนปลอมนี่
คันสิเศร้ามื้อนี้ก็เศร้าโลดบ่ว่าดอก
นั่
เดี๋ยวนี้ก็เศร้าซะ
งยองบางมันอยู่
มนตการเลขพารวยนะโอ้ยแน่นอนวิวดีอีหลี บ่เพจปลอมเด้อ FC
เขายอดไล่เป็นหมื่นเป็นแสนเนาะเจ้าของหลักร้อยเนาะ
เราเจ้าของเจอเนื้อหาน้อยปิดซ่อง
อ่า
เขาออกไปก่อน
แมน
แม่น
เขา
นี่เด้ปิดอยู่เดี๋ยวนี้
สร้างเฮ็ดงานในซ่องปลอมบ่
แม่น
แมน
ตั้งเทียก็อ่อนใจเมื่อย
ถ่ายทอดสดพร้อมกัน
คันเฮาคืนเขาก็คืนน้ำพร้อมเลย
กับเรา
แมนเพราะ
จริงค่ะ
ตอนนี้มนตการเลขผ้ารวยขึ้นเราดินี่อยู่น้ำกันดิเดี๋ยวนี้
เด็กพาด้วย
เลขผ้ารวยน่ะปลอมเด้อ FC
ช่องหวยดัง
ว่านกูหลงกดไล่ให้เรียกบ้าน
เห็นซุมนี้เว้าทั่ว
แน่ไปกดไลค์ให้คอยว่า
ด้วย บ่รู้
น้องบาทก็กันโอ้น่ะเก๋วิวดีสั่นวิวดีจังได้บาทไปอ้าวบอกผมเราไปกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดสั่น
อ้าว
รัดมานี่แฟนเพจน่ะ
คือ
แม่น
ซ้ำไปกดไลค์ให้เขาอีกซ้ำที
แม่น
เออเขาเมีย
แอดอ่านเนี่ยอาเซียนรุ่นหันมาทางนี้นะจ๊ะ
ของเบลม่วน
อ่ะ
ของเดียว
เนาะค่ะนี่เด้อ FC
แม่หลาย
บ่รู้แล้วว่าอันใด ปลอมบ่ปลอม
เขาคือเก่งแต่ละเขาเอาไปจังได
โอ้กระเจ้าเก่งเก่งดี
ปาน
อ่ะชัดเจนไหมคะ
เขาแยกแยะว่าถูกดอกแต่ว่า
ปานมาเฮ็ดอยู่นำเฮาบ่นี่จักเอาไปแบบใดติ
อ่ะชัดเจนว่าจ้า
เขาปลอมของเฮาเขาปลอมของเฮาอันจริงหมดเนาะเขาเบิ่งอันใดแล้วก็แล้ว
นากันนาเฮากิน
อาบันนี้อันชุดอันนั่นเลยค่ะเซียน
โอ้ย
โปรไฟล์เฮาก็ว่า
ชุดงบน้อย <coughs> นี่นะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้าแอดสิได้ลงนะคะเซียนรุ่นมันก็จะ
แล้วก็โชคสิบก็มีเนาะ
ไปธุระนะคะ
เย้
ใกล้ๆแน่เอา
แล้วก็โชคสิบก็มีกูเงี้ยเจอกัน
โอเค นี่เด้อ FC
เดี๋ยวนะนี่
งบน้อยมี50 83 59 93 เม็ดเดียว059นะคะ อันนี้สำหรับงบน้อยนะคะ
เนี่ยมาลุงว่าสิมาให้เก็บเบิ่งเงินไปแต่ละ
นี่เด้อ FC
เอาแล้วก็เมียนั่ง
ดูดเอาเถอะแม่
บ่มาแต่
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะ
บ่เรามาแต่พุ่นบ่เฮียนงาน
เรา
บ่ไปบ่เฮาสิไปบ่
เราบ่ได้ฝัน
เด้เราอยู่อูกับไปทายเราอยู่
คอยตัดต่อจนวิ่นเราได้ซ้ำนั่นไปไงล่ะ
เราไปเอามาแล้วหั่นน่ะ
ไป
นั่นล่ะ
ไปซื้อ
เบิ่ง
เราไปเงี้ยงานมา
อ๋อเราไปลงทุนแล้วอ่ะ
เราไปเฮ็ดงานมานะ
ไปงาน
ตอนเราเมาแล้ว
ครับ อืม
สั้นแล้วเนาะเป็นตาไห้แล้วแม่
อ่ะแค่นี้เนาะค่ะ FC เห็นชัดแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยว
ผู้ใดล่ะ
จะได้ล่าเลยนะคะ เพราะว่า FC
นี่ฮะ
คนใดตัวเลขแนวทางไปเข้ามากี่งวดแล้วคะ
เราก็ลงเลย
อันนี้เป็นชุดตำลาวนะคะ
บางหนึงก็เขาเมื่ออาทิตย์เดียวบอกว่า
เอาก็ลงกันแม่
เข้าทั้งอาทิตย์ นะคะ เข้าทั้งอาทิตย์เมื่อวานนี้ก็เข้าตรงๆนะคะ
คอยเรียนลูกเทียทุกคนแล้ว แม่มาขออนุญาตลง
เอาอย่าไปตีมด
อาเซียนรุ่นขอบคุณหลาย ๆ เด้อจากสำหรับแนวทางนะคะ
ครับผม
แนวทางค่ากับข้าวรายวันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขๆมันๆให้เฮงๆปังๆครับ
เฮียย่อยเฮียยัง
FC
จ้า
ครับผม
ต้องเริ่มไปอันนี้แล้วยาย ไปขอแถวของเพื่อนแล้ว
เอา
โอ้หลาย
ของผู้ใดมาเก็บเอาเด้
หลาย
มัน
อบาดของ
โพด
หาโมงเนี่ยแม่
ไผเนี่ย
มันหลายอยู่คนหลาย
จำไผ